สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำพิซซ่าโฮมเมดแบบง่ายๆกันค่ะ อร่อยแป้งนุ่มชีสยืด เด็กๆชอบถูกใจแน่นอนค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราจะใช้น้ำอุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ผสมกับน้ำตาลทราย สอง ช้อนชา จากนั้นเติมยีสต์ลงไป สอง ช้อนชา ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ให้ยีสต์พองตัว ถ้าภายใน ห้า นาทียีสต์ไม่พองตัวแสดงว่ายีสต์ตายนะคะ คือใช้ไม่ได้เดี๋ยวขนมปังของเราจะไม่ฟู จากนั้นนะคะ ปุ้ยจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่ง ถ้วยตวง แล้วก็แป้งสำหรับทำขนมปัง หนึ่ง ถ้วยตวงนะคะ ผสมกัน สูตรนี้จะทำให้ขนมปังของเราออกมานุ่มนะคะ ไม่แข็ง พอเราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไปเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาหรือว่าประมาณหนึ่งหยิบมือจากนั้นเราจะเทยีสต์ที่เราผสมจนพองตัวแล้วนะคะ ลงไปผสมกับแป้งค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากัน พอนวดเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมานวดต่อ สิบห้า นาทีนะคะ ยิ่งถ้าเรานวดแป้งนานเท่าไหร่เนี่ย ขนมปังเนี่ยก็จะยิ่งฟูนุ่มนะคะ พอเรานวดแป้งได้ที่แล้วเราก็ทาน้ำมันให้ทั่วแป้งเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพักไว้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะในขณะที่เรารอพักแป้งนะคะ เราจะมาทำซอสพิซซ่ากันค่ะ ใช้เนย หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสพริก สอง ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ สาม ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมมายองเนส หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ในส่วนของเนย ปุ้ยใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ถ้าใครไม่มีเนยสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชแทนได้ค่ะ จากนั้นเติมออริกาโน่ลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ซอสพิซซ่าสูตรเข้มข้นแล้วค่ะ หลังจากครบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แป้งก็ฟูขึ้นเป็น สอง เท่าแล้ว ปุ้ยจะแบ่งเป็น สอง ก้อนนะคะ สูตรนี้เราจะได้พิซซ่าประมาณ สอง ถาดค่ะ เราก็จะนำแป้งมาคลึงให้เป็นวงกลมนะคะ เพื่อที่นำไปใส่ถาดของเราเนี่ยจะได้พอดีกับถาดนะคะ โดยวันนี้ปุ้ยจะนำเข้าเตาอบนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบ สามารถใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือว่าหม้ออบลมร้อนฝาบนได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำแป้งใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยซอสพิซซ่านะคะ ทาให้ทั่วถาดเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราจะโรยชีสลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วย ท็อปปิ้งนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นแฮม ปูอัดแล้วก็ปลาหมึกหลอดนะคะ เพิ่มสีสันความสวยงามด้วย ผักรวมนะคะ ก็จะมีถั่วลันเตาข้าวโพดแล้วก็แครอทค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยชีสลงไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยแล้วก็ยืดๆเลยนะคะ จากนั้นเราจะอบด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศา สิบห้า นาที ถ้าใครไม่มีเตาอบ เราสามารถอบในกระทะได้นะคะ แต่ว่าต้องรองกระดาษไขที่ก้นกระทะด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ ขนมปังด้านล่างไหม้นะคะ เสร็จแล้วค่ะพิซซ่าชีสยืดๆ ขนมปังนุ่มๆ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ